สวัสดีนักลงทุนทุกท่านสู่ช่องไอเดียลงทุนค่ะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า นะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยต้องบอกว่ามีบุคลิกที่แปลกมากๆเลยค่ะ คือด้านหนึ่งเนี่ยดัชนี Dow Jones พุ่งทะยานทำสถิติสูงสุดใหม่ตลอดกาล แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งหุ้นกลุ่ม เอ ไอ ที่เคยเป็นดาวรุ่งกลับโดนเทขายอย่างหนัก มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ
ครับ มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากเลยครับว่า ตลาดกำลังเปลี่ยนเกม คือจากที่เคยตื่นเต้นไปกับเรื่องเล่าของ เอ ไอ ตอนนี้นักลงทุนเริ่มทวงถามหาข้อพิสูจน์ที่เป็นรูปธรรมกันแล้ว และจุดเริ่มต้นของความสั่นคลอนในวันนี้ ก็มาจากบริษัทใหญ่อย่าง Oracle ครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังความขัดแย้งนี้กันนะคะ โดยข้อมูลทั้งหมดที่นำมาคุยกันวันนี้ รวบรวมมาจากแหล่งข่าวชั้นนำอย่าง Investopedia Barron's แล้วก็ Motley Fool ค่ะ มาดูกันค่ะว่าทำไมตลาดถึงมี สอง อารมณ์ในวันเดียวกันได้ขนาดนี้ เริ่มจากภาพรวมดัชนีกันก่อนเลยนะคะ Dow Jones Industrial Average นี้พุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่งจริง ๆ ค่ะ บวกไป หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์หรือเกือบ หกร้อยห้าสิบ จุด ปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลย
ใช่ครับ และไม่ใช่แค่ Dow Jones นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ขยับขึ้นมา ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ทำสถิติปิดสูงสุดใหม่ได้เหมือนกัน ซึ่งมันก็สะท้อนว่าหุ้นขนาดใหญ่ในภาพรวมยังคงแข็งแรงมาก แต่ภาพมันกลับตาลปัตรเลย เมื่อเรามองไปที่ดัชนี NASDAQ Composite ที่เน้นหุ้นเทคโนโลยี
สวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ NASDAQ ปรับตัวลดลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ความแตกต่างนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ ทำไมหุ้นบลูชิพดั้งเดิมถึงคึกคัก ในขณะที่หุ้นเทคโนโลยีกลับซบเซา
คือถ้าเราไปดูไส้ในจะเห็นชัดเลยครับว่าดาวกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยได้แรงหนุนมหาศาลมาจากหุ้นกลุ่มที่ไม่ใช่เทคโนโลยี โดยเฉพาะกลุ่มการเงินที่ปรับตัวขึ้นยกแผงเลย อย่างวีซ่าที่บวกไปกว่า สี่เปอร์เซ็นต์หรือหุ้นกลุ่มค้าปลีกและสุขภาพอย่าง Home Depot และก็ United Health Group ก็ทำผลงานได้ดีมากครับ
อ๋อ
ในทางกลับกัน NASDAQ ถูกฉุดลงจากหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่แทบทั้งสิ้น โดยมี Oracle เป็นตัวจุดชนวนครับ
ซึ่งการเคลื่อนไหวที่สวนทางกันแบบนี้ทำให้เราต้องหันมาดูปัจจัยมหภาคเลยนะคะ ว่ามีอะไรมาขับเคลื่อนความเชื่อมั่นของนักลงทุนในกลุ่มหุ้นดั้งเดิมบ้าง ข่าวใหญ่ที่สุดในสัปดาห์นี้ก็คงหนีไม่พ้นการตัดสินใจของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด
ถูกต้องครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเฟดประกาศลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์สู่กรอบ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็เป็นไปตามที่ตลาดคาด แต่สิ่งที่สำคัญกว่าตัวเลขคือท่าทีของเฟดครับ ประธานเจโรมพาวเวลย้ำชัดเจนเลยว่า นี่ไม่ใช่การส่งสัญญาณว่าจะมีการลดดอกเบี้ยต่อเนื่อง แต่เป็นการปรับนโยบายกลับสู่จุดที่เป็นกลาง คือไม่กระตุ้นและก็ไม่ชะลอเศรษฐกิจอีกต่อไป
หมายความว่าหมดยุคขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสู้เงินเฟ้อแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เข้าสู่โหมดผ่อนคลายเต็มตัวใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ และถ้าเราไปดูแผนภาพที่เรียกว่า dot plot ซึ่งมันก็เหมือนกับการยกมือโหวตของคณะกรรมการเฟดแต่ละท่านผ่านจุดบนกราฟนั่นนะครับ จะเห็นเลยว่าเสียงแตกอย่างชัดเจนเกี่ยวกับทิศทางดอกเบี้ยในปี สองพันยี่สิบหก
อ๋อ อ ค่ะ
แม้ค่ากลางจะชี้ว่าจะมีการลดอีกแค่ครั้งเดียวในปีหน้า แต่มีกรรมการถึง เจ็ด ท่าน ที่ไม่เห็นด้วยกับการลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมเลย มันสะท้อนถึงความไม่แน่นอนที่ยังคงมีอยู่สูงมากครับ
ซึ่งความไม่แน่นอนนี้เองที่อาจจะทำให้นักลงทุนหันกลับไปหาหุ้นพื้นฐานดีที่มีกำไรแน่นอน มากกว่าหุ้นเติบโตที่ยังต้องพึ่งพาสภาพคล่องในอนาคต ส่วนข้อมูลเศรษฐกิจอื่น ๆ ก็มีตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ที่ออกมาสูงกว่าคาดเล็กน้อย แล้วก็มีตัวเลขขาดดุลการค้าที่ลดลงต่ำสุดนับตั้งแต่ช่วงโควิด ในขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี ก็ค่อนข้างนิ่ง ๆ นะคะ อยู่แถว สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ตลาดพันธบัตรดูจะยังไม่ตื่นเต้นหรือตระหนกอะไรเป็นพิเศษ ซึ่งทั้งหมดนี้มันยิ่งตอกย้ำว่าจุดศูนย์กลางของความผันผวนในวันนี้ มันไม่ได้มาจากภาพรวมเศรษฐกิจ แต่มาจากประเด็นในกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีโดยเฉพาะเลย
และการร่วงของ NASDAQ นี่แหละค่ะ ที่พาเรามาสู่หัวใจของเรื่องในวันนี้เลย เพราะต้นตอของมันมาจากหุ้นตัวเดียว ที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั้งวงการ เอ ไอ นั้นก็คือ
ครับ กรณีของ Oracle นี่น่าสนใจมาก เพราะถ้าดูแค่ผิวเผินเนี่ย ตัวเลขคำสั่งซื้อล่วงหน้าหรือ backlog ของบริษัทนั้นสูงเป็นประวัติการณ์ถึง ห้าแสนสองหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์
โห
ซึ่งดูเหมือนจะดีมาก แต่ปัญหาคือรายได้ที่เกิดขึ้นจริงในไตรมาสล่าสุดมันกลับต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ถึงรายได้จะต่ำกว่าคาด แต่ backlog ของ Oracle ต้อง ห้าแสน กว่าล้านดอลลาร์นี่มันมหาศาลมากเลยนะ นักลงทุนกำลังตื่นตูมเกินไปหรือเปล่าคะ กับการที่บริษัทต้องใช้เงินเพื่อการเติบโตในอนาคต
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนี่คือสิ่งที่ตลาดกำลังถกเถียงกันอยู่เลย ประเด็นที่ทำให้นักลงทุนกังวลมีอยู่ สองถึงสาม ข้อหลักๆ ข้อแรกคือการลงทุนมหาศาลหรือ CAPEX ทาง Oracle ประกาศว่าใช้เงินลงทุนไปถึง หมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ในไตรมาสเดียว และยังเพิ่มเป้าการลงทุนทั้งปีเป็น ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์เพื่อสร้างศูนย์ข้อมูลสำหรับ เอ ไอ
อือหือ
ข้อที่ สอง คือ ภาระหนี้สินที่เพิ่มขึ้นเพื่อนำมาใช้ในการลงทุนนี้ และเมื่อประกอบกับรายได้ที่ไม่เข้าเป้า มันจึงเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า
บริษัทจะสามารถเปลี่ยน backlog ที่สวยหรูนี้ให้กลายเป็นกำไรที่จับต้องได้จริง ๆ เมื่อไหร่และอย่างไรใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันคือการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ในมุมมองของนักลงทุน จากที่เคยเชื่อมั่นในเรื่องเล่าหรือ the story ของ เอ ไอ ตอนนี้ตลาดกำลังเรียกร้องหาข้อพิสูจน์ หรือ the proof นักวิเคราะห์จาก William Blair เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า show me story คือไม่ต้องเล่าแล้ว แต่โชว์ให้เห็นเลยว่าทำกำไรได้จริง
ซึ่งประเด็นนี้มันสอดคล้องกับคำเตือนของบิลเกตส์ที่ให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น บี ซี พอดีเป๊ะเลยนะคะ เขาบอกว่าไม่ใช่หุ้น เอ ไอ ทุกตัวจะเป็นผู้ชนะ การแข่งขันในอุตสาหกรรมนี้จะสูงมากเป็นพิเศษ หรือ hyper competitive และมูลค่าหุ้นบางตัวจะลดลงอย่างแน่นอน
ใช่ครับ คำเตือนของบิลเกตส์มีน้ำหนักมาก เพราะมันสะท้อนภาพความเป็นจริงของตลาดตอนนี้ ที่หุ้นบางตัวมีมูลค่าที่สูงลิ่วไปไกลเกินพื้นฐานแล้ว อย่าง Palantir ที่มี พี อี สูงกว่า สี่ร้อย เท่า หรือแม้แต่สตาร์ทอัพอย่าง OpenAI ที่ยังไม่ทำกำไร แต่มีมูลค่าประเมินสูงถึง ห้าแสนล้านดอลลาร์
โห ห้าแสนล้าน
ซึ่งถ้าเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็จะใหญ่เป็นอันดับที่ สิบหก ของอเมริกาเลยทีเดียว และมันยังไปในทิศทางเดียวกับรายงานแนวโน้มปี สองพันยี่สิบหก ของ Vanguard ที่แนะนำให้นักลงทุนลดความคาดหวังหรือ temper expectations ต่อผลตอบแทนของหุ้นสหรัฐในระยะยาว เพราะความคาดหวังเรื่อง เอ ไอ มันถูกสะท้อนเข้าไปในราคาหุ้นส่วนใหญ่ จนแทบไม่เหลือช่องให้เซอร์ไพรส์ในทางบวกแล้ว
ชัดเจนมากเลยค่ะ งั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าธีม Show Me Story นี้มันส่งผลกระทบกับหุ้นรายตัวในตลาดอย่างไรบ้าง เริ่มจากตัวต้นเรื่องอย่าง Oracle กันก่อนเลย
ครับ อย่างที่คุยกันไป หุ้น Oracle หรือ โอ อาร์ ซี แอล ร่วงหนักเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในวันเดียว ลงไปทำจุดต่ำสุดในรอบ หก เดือนเลย สาเหตุหลักก็คือรายได้พลาดเป้า และความกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายลงทุนกับหนี้สินที่พุ่งสูงขึ้น มันเป็นตัวแทนของความกลัวในตลาดวันนี้เลยครับ
และแรงสั่นสะเทือนจาก Oracle ก็ลามไปทั่วกลุ่มผู้ผลิตชิปเลยนะคะ Nvidia หรือ เอ็น วี ดี เอ ปิดลบไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ส่วน Micron หรือ เอ็ม ยู ก็ลบไป สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์เหมือนกับว่านักลงทุนเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า ความต้องการชิป เอ ไอ จะเติบโตไปได้ตลอดรอดฝั่ง
แต่ในกลุ่มชิปมีตัวที่น่าสนใจพิเศษเป็นพิเศษคือ Broadcom หรือ เอ วี จี โอ ครับ หุ้นตัวนี้ปิดลบไป หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ในเวลาทำการ แต่พอหลังตลาดปิดเขาประกาศผลประกอบการที่ดีกว่าคาดมาก
อ้าว
แต่หุ้นกลับร่วงต่ออีก สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ในการซื้อขายนอกเวลาทำการ มันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่าฉงนนะครับ
อ้าวแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ ในเมื่อผลประกอบการดีกว่าคาด แถมยังอยู่ในอุตสาหกรรม เอ ไอ ที่น่าจะเติบโตด้วย
นี่แหละครับ คือจิตวิทยาของตลาดในภาวะที่ความคาดหวังสูงลิ่ว คือผลประกอบการและคาดการณ์รายได้ของ Broadcom เนี่ยดีกว่าที่ตลาดคาดไว้มากจริง ๆ มาจากออเดอร์ชิป เอ ไอ ที่แข็งแกร่งมาก ซี อี โอ ถึงกับเปิดชื่อลูกค้าใหม่คือ Anthropic ที่สั่งซื้อชิปเพิ่มอีก หมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์
ฮะ
ทำให้backlog คำสั่งซื้อชิป เอ ไอ รวมของบริษัทพุ่งสูงถึง เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ แต่ดูเหมือนว่าสำหรับตลาดตอนนี้ดีมากมันยังไม่พอครับ อาจจะเป็นการขายทำกำไร หรือที่เรียกว่า sell on fact เพราะปีนี้หุ้นขึ้นมาเกือบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ๋อ
หรือนักลงทุนอาจจะคาดหวังข่าวที่น่าตื่นเต้นกว่านี้ไปอีกขั้น
เหมือนกับว่าต่อให้วิ่งเร็วแค่ไหน ก็ยังไม่เร็วพอที่จะเอาชนะความคาดหวังของตัวเองได้ แต่ในกลุ่มชิปก็มีดาวเด่นอยู่นะคะ อย่าง Micron Technology หรือ เอ็ม ยู ถึงแม้วันนี้จะปรับตัวลง แต่หุ้นเพิ่งทำสถิติสูงสุดใหม่ไปเมื่อวันพุธ และทั้งปี สองพันยี่สิบห้า ราคาหุ้นโตขึ้นมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์หรือ สาม เท่าตัวเลย
ไมครอนเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจที่ชี้ให้เห็นว่ามันไม่ใช่ เอ ไอ ทุกตัวที่จะแย่ครับ ไมครอนได้ประโยชน์โดยตรงจากภาวะขาดแคลนชิปหน่วยความจำหรือ Memory Chips สำหรับ เอ ไอ ซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญมาก ล่าสุดนักวิเคราะห์จากทั้ง Citi และ Deutsche Bank เพิ่งจะปรับเพิ่มราคาเป้าหมายไปหมาดๆ Citi ถึงกับบอกว่าราคา ดี แรม พุ่งขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสเดียว ซึ่งทำให้ Micron ที่เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ อยู่ในจุดที่ได้เปรียบอย่างมหาศาลในการทำกำไรครับ
สลับมาดูหุ้นที่เล่นกับ เอ ไอ ในมุมที่ต่างออกไปบ้าง The Walt Disney Company หรือ ดี ไอ เอส วันนี้หุ้นบวกสวนตลาดเทคขึ้นมา สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์มีข่าวใหญ่อะไรคะ
ดิสนีย์ประกาศดีลใหญ่กับ OpenAI ครับ โดยจะลงทุน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ และที่สำคัญคืออนุญาตให้ OpenAI ใช้ตัวละครในลิขสิทธิ์ของตัวเองกว่า สองร้อย ตัว ไม่ว่าจะเป็น Mickey Mouse, Darth Vader หรือ Captain America ในเครื่องมือสร้างภาพและวิดีโออย่าง Sora ได้
โห นี่เป็นการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากจากบริษัทที่ขึ้นชื่อเรื่องการปกป้องลิขสิทธิ์ของตัวเองสุดๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ดีลนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่การเอามิกกี้เมาส์ไปใส่ใน Sora นะครับ มันการเป็นการเดิมพันว่าอนาคตของการสร้างคอนเทนต์จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ซี อี โอ Bob Iger มองว่านี่คือทางเข้าหรือ a way in สู่โลกของ เอ ไอ และเป็นการที่ดิสนีย์ต้องเป็นเจ้าของเครื่องมือในการสร้างสรรค์ ไม่ใช่แค่เจ้าของเรื่องเล่าอีกต่อไป
อืม
ซึ่งนี้อาจจะเป็นการป้องกันความเสี่ยงจากการที่ใครๆ ก็สามารถสร้างแอนิเมชันคุณภาพสูงได้จาก เอ ไอ ในอนาคตครับ
เป็นการปรับตัวเชิงรุกที่น่าจับตามากค่ะ ทีนี้มาดูฝั่ง Old Economy ที่ทำผลงานได้ดีในวันนี้กันบ้าง ยักษ์ใหญ่ค้าปลีกอย่าง Costco Wholesale หรือ COST แม้จะรายงานผลประกอบการดีกว่าคาด แต่หุ้นก็ยังร่วงเล็กน้อย ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์นอกเวลาทำการ
กรณีของ Costco ก็คล้ายๆกับ Broadcom ครับ คือผลงานดีแต่ valuation ของหุ้นก็สูงมาก ทำให้นักลงทุนคาดหวังสูงตามไปด้วย แต่ถ้าเจาะดูรายละเอียดจริง ๆ ผลประกอบการแข็งแกร่งมากนะครับ โดยเฉพาะยอดขายช่วงเทศกาล วันฮาโลวีนวันเดียวขายพิซซ่าไป สามแสนห้าหมื่นแปดพัน ถาด
โอ้โห
ส่วนช่วง Thanksgiving นี่ขายพายไปทั้งหมด สี่จุดห้า ล้านชิ้นครับ ผมยอมรับเลยว่าน่าจะมีของผมรวมอยู่ในนั้นด้วยสักชิ้น สอง ชิ้น
<laughs> ตัวเลขน่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ
ครับ มันเป็นตัวเลขที่สะท้อนว่าถึงเศรษฐกิจจะเป็นยังไง แต่ของจำเป็นจาก Costco นี่ยังขายดีเสมอครับ
แล้วมีจุดไหนที่นักลงทุนอาจจะกังวลไหมคะ ถึงทำให้หุ้นไม่ไปต่อ
มีจุดเล็กๆ ที่ตลาดจับตาดูอยู่ครับ คืออัตราการต่ออายุสมาชิก หรือ renewal rates ที่ลดลงเล็กน้อย บริษัทชี้แจงว่าเป็นเพราะสมาชิกที่สมัครผ่านช่องทางออนไลน์ มีแนวโน้มที่จะต่ออายุน้อยกว่า ซึ่งแม้เป็นส่วนน้อย แต่ตัวเลขนี้เป็นหัวใจสำคัญของโมเดลธุรกิจ Costco ตลาดก็เลยค่อนข้างอ่อนไหวเป็นพิเศษครับ
เข้าใจค่ะ มาดูหุ้นอีกตัวที่ร้อนแรงมากในสัปดาห์นี้กันบ้าง Planet Labs หรือ พี แอล ราคาหุ้นพุ่งขึ้นถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ในสัปดาห์นี้เลย
Planet Labs เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจสำรวจและวิเคราะห์ข้อมูลโลกผ่านดาวเทียมครับ ที่หุ้นพุ่งแรงเพราะผลประกอบการไตรมาส สาม เติบโต สามสิบสามเปอร์เซ็นต์และได้สัญญาใหม่จากหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐ แต่ที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นคือการประกาศจับมือกับ Nvidia และ Google เพื่อนำเทคโนโลยี เอ ไอ ของทั้งสองค่ายไปใช้ประมวลผลบนดาวเทียมโดยตรง นี่คือตัวอย่างของบริษัทที่ไม่ได้แค่เล่าเรื่อง เอ ไอ แต่กำลังนำ เอ ไอ ไปใช้งานจริง ๆ และตลาดก็ให้รางวัลกับการเคลื่อนไหวนี้ครับ
เป็นภาพที่ชัดเจนมากค่ะ เปลี่ยนกลุ่มอุตสาหกรรมมาที่กลุ่มเรือสำราญกันบ้าง ทั้ง Royal Caribbean Norwegian และ Carnival วันนี้หุ้นบวกแรงกันทั่วหน้าเลยนะคะ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ กลุ่มนี้ได้อานิสงส์จากข้อมูลของ Bank of America ที่ชี้ว่ายอดใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตสำหรับธุรกิจเรือสำราญในเดือนพฤศจิกายน พุ่งขึ้นถึง สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อน ซึ่งสวนทางกับธุรกิจท่องเที่ยวอื่น ๆ ที่ชะลอตัวลง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของกลุ่ม Non-Tech ที่ยังคงแข็งแรงครับ
ส่วนหุ้นอื่น ๆ ที่น่าสนใจก็มี Oxford Industries หรือ โอ เอ็กซ์ เอ็ม บริษัทแม่ของแบรนด์ Tommy Bahama ที่หุ้นร่วงหนักถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์หลังปรับลดคาดการณ์กำไร และ Coca-Cola หรือ เค โอ ที่หุ้นลงไป หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์หลังประกาศข่าวการเปลี่ยนตัว ซี อี โอ ใหม่ค่ะ
ซึ่งทั้งสองกรณีก็เป็นปัจจัยเฉพาะตัวของบริษัทที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับธีมใหญ่ของตลาดในวันนี้ครับ
ค่ะ พอเห็นความไม่แน่นอนสูงในหุ้นเทคโนโลยีแบบนี้ นักลงทุนบางส่วนอาจจะเริ่มมองหาสินทรัพย์อื่นนะคะ แล้วในฝั่งของตลาดคริปโตล่ะคะ ได้รับอานิสงส์จากความผันผวนนี้บ้างไหม
เป็นการเชื่อมโยงที่น่าสนใจครับ ราคาบิตคอยน์ตอบสนองเชิงบวกต่อการลดดอกเบี้ยของเฟดในช่วงแรก โดยดีดตัวขึ้นไปใกล้ระดับ เก้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ แต่จากนั้นก็ค่อยๆ ย่อตัวลงมาซื้อขายอยู่แถวๆ เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ แม้ว่านโยบายการเงินที่ผ่อนคลายลงจะเป็นปัจจัยบวกต่อสินทรัพย์เสี่ยง แต่ดูเหมือนว่าตลาดยังคงให้น้ำหนักกับความไม่แน่นอนในระยะสั้นของเฟดอยู่
มีมุมมองจากนักวิเคราะห์ที่น่าสนใจบ้างไหมคะ
มีรายงานล่าสุดจากธนาคาร Standard Chartered ที่น่าสนใจมากครับ เขาปรับลดเป้าหมายราคาบิตคอยน์ณสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า ลงครึ่งหนึ่ง จาก สองแสน ดอลลาร์ เหลือ หนึ่งแสน ดอลลาร์
โห ลดลงครึ่งหนึ่งเลย
ครับ อาจจะฟังดูน่าตกใจ แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ยังคงมุมมองที่เป็นบวกอย่างมากในระยะยาวอยู่ดี มันสะท้อนภาพรวมของสินทรัพย์ประเภทนี้ได้ดีครับ คือระยะสั้นผันผวนสูงมาก แต่เรื่องเล่าในระยะยาวยังคงแข็งแกร่ง
ใกล้ช่วงคริสต์มาสแล้ว มีบทความพูดถึงไอเดียการให้บิตคอยน์เป็นของขวัญด้วย ประเด็นนี้น่าสนใจดีนะคะ
ครับ เป็นไอเดียที่อาจจะน่าจดจำและไม่เหมือนใคร แต่ก็ต้องพิจารณาผู้รับเป็นสำคัญเลยนะครับ เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าบิตคอยน์มีความผันผวนสูงมาก ในปีที่ผ่านมาราคาแกว่งตัวอยู่ระหว่าง เจ็ดหมื่น กว่าๆไปจนถึง หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าๆเลยทีเดียว
ค่ะ
ถ้าผู้รับเป็นคนที่สนใจการลงทุนและยอมรับความเสี่ยงได้ มันก็อาจจะเป็นของขวัญที่ยอดเยี่ยม แต่ถ้าผู้รับไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยี หรือไม่ชอบความเสี่ยงเลย การให้บิตคอยน์อาจจะกลายเป็นการสร้างความเครียดให้เขามากกว่าความสุขนะครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยค่ะสำหรับวันนี้เราก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากของตลาดที่กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านทางความคิดครั้งสำคัญ
ใช่ครับ จากความคลั่งไคล้ในเรื่องเล่าของอนาคตที่สวยหรู ตอนนี้นักลงทุนกำลังกลับสู่ความเป็นจริง และมองหาข้อพิสูจน์ที่จับต้องได้อย่างกำไรและกระแสเงินสด เป็นวันที่สอนเราว่าไม่มีทีมการลงทุนใดที่ยั่งยืนตลอดไป โดยไม่มีพื้นฐานรองรับครับ
และนั่นคือสิ่งที่น่าขบคิดต่อแล้วนะคะ ว่าในขณะที่ตลาดกำลังทวงถามหาข้อพิสูจน์จากกลุ่ม เอ ไอ มีหุ้นเรื่องเล่าตัวไหนในพอร์ตของนักลงทุนบ้าง ที่อาจจะต้องกลายเป็น Show Me Story ในลำดับถัดไป
เป็นคำถามที่นักลงทุนทุกคนควรถามตัวเองเลยครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะคะ หากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราเพิ่มเติม อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆก่อนใคร แล้วพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ